สวัสดีค่ะทุกคนนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ็ม สีนวลแมวจรนะคะ ทุกคนหลากหลายเรื่องราวหลากหลายชีวิตนะคะ เรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องเดียวกันนะคะ ทุกคนวันนี้เป็นวันเทศกาลตรุษจีนของคนอ่าพี่น้องเชื้อ อ่าเชื้อสายจีนสัญชาติไทย โอ้ใช่ไหมเอ็มพูดถูกหรือพูดผิดไม่รู้นะ ถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ทุกคน อ่ะ นี่ค่ะพี่ทุกคนที่เอ็มต้องเก็บเตรียมของไหว้ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ นี่เลย ทุกอย่างมีขนมชั้น ขนมถ้วยฟู ขนมเต่า ผลไม้องุ่นส้มแอปเปิ้ล กล้วยสับปะรด อ่า อะไรก็ว่ากันไปเยอะแยะจิปาถะเนาะทุกคนเนาะ ทำตาม ที่พ่อแม่เราทำมาเราก็ทำตามเข้าไปนะทุกคนเนาะ เออ เทศกาลตรุษจีน เทศกาลตรุษไทย เทศกาลปีใหม่ เทศกาลสงกรานต์อะไรก็ว่ากันไปนะคะ พี่น้องอาจจะมีเสียงดังหน่อยนะคะ ทุกคนเพราะว่าหน้าบ้านเขานั่งคุยกันคนเยอะแยะหมดวันนี้ พอดีแฟนเอ็มโรงงานเขาหยุดค่ะ ก็เลยมีเพื่อนๆเขานั่งคุยกันหน้าบ้านกันเต็มไปหมด เอ็มก็หาจังหวะนะทุกคนนะหาจังหวะที่จะมาพากย์เสียงเนาะ <laughs> เพราะว่ายากมากเลยทุกคนโอ้โห สนุกสนานเขาละวันนี้ นี่อะไรค่ะ กับข้าวเยอะแยะมากทุกคน เอื้อมกันไปเลยเห็นแล้วโอ้โห ไม่อยากแตะเลยทุกคนเห็นแล้วอื้อหือ ดูทุกคนผัดหมี่เนี่ย ต้มจืดปลาสามรสกุ้งปลาทูขนมเข่งขนมเทียนอุ้ยขนมชั้นทุกคน โอ้ยเยอะแยะไปเต็มหมดถ้วยฟูงถ้วยฟูโอ้ย แตงโมแตงโมทุกคนเอ้ยผลไม้จะเลือกผลไม้แบบไหนมีหมด <laughs> เห็นแล้วแบบ เบื่อบักภาพอีกหลายวันเลยแหละทุกคน ทำกันอยู่อย่างนี้แหละทุกคนเทศกาลตรุษจีนเนาะ ไม่มีอะไรมากมายค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> รีวิวรีวิวของเทศกาลตรุษจีน <laughs> ส่วนเป็ดนะคะทุกคนไหว้เสร็จเราทำอะไรล่ะคะทุกคน อันนี้ที่คะผัดพริกไทยดำค่ะทุกคนผัดพริกไทยดำนะ เออก็ต้องเอาไปผัดพริกไทยดำไม่งั้นมันก็ไม่มีใครกินน่ะทุกคนถ้าเราไม่แปรรูปเนาะ เขาเบื่อแล้วเด็กๆเลยเขาก็เบื่อกันแล้วอ่ะ ปีนี้ไม่ได้ทำเยอะอ่ะทุกคนค่ะโอ๊ยขอโทษอ้วงนอน ปีนี้ไม่ได้ทำเยอะค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าอะไรเราก็ย่อลงมานะทุกคนเนาะ ว่ากันตาม ตามไปว่ากันไปทุกคนเศรษฐกิจว่ากันตามไปตามเศรษฐกิจแล้วตอนนี้ยิ่งทำเยอะก็เด็กๆเขาก็ไม่ค่อยกินกันแล้วทุกคนมันเหลือแล้วมันก็เสียดายเนาะเพื่อนๆเนาะ มันเหลือแล้วมันก็เสียดายนะ ซึ่งเราทำพอประมาณพอทุกคนเพราะแต่ละบ้านเขาก็ไหว้กันเกือบทุกบ้านนะทุกคน อืมคนละนองนี่ส่วนใหญ่จะเชื้อสายจีนเยอะมากนะทุกคน เยอะจริงๆนะ ถ้าคิดเป็นร้อยก็ร้อยละแปดสิบได้เลยนะเอ็มว่านะได้เลยแหละร้อยละเจ็ดสิบอะไรแบบนี้ได้ มีอิสลามบ้างไทยบ้างอะไรก็ว่ากันไปเนาะ แต่ส่วนใหญ่อะ ไหว้กันเยอะเยอะมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ไหว้กันเยอะมากเลย ยิ่งช่วงแบบว่าเทศกาลกินเจนะทุกคนโอ้โห กินเจนี่เยอะจริงๆทุกคนภูเก็ตอันดับหนึ่งเลยนะภูภูโอ้ตายแล้วมีเสียงเพลงทุกคนจะบ้าตายแล้วทุกคนค่ะทุกคนดูภาพเลยนะคะเอ็มไปพากเสียงแล้วนะคะ